วันนี้มาดูอาคารชั้น 3 ครับ ชั้น 3 ห้องป.4 มันรั่วอาคารเนี่ยสุดยอดเลยมันรั่วได้ยังไง อาคาร10 กว่าล้าน อะไรเนี่ย น้ำหยดย้อย อ๋อข้อต่อระหว่างคาน มันซึมเข้ามาในแผ่นกระดาน พื้นรอง โอเค อันนี้ชั้น 3 ครับห้องป.4 น้ำมันรั่วฝนตกหนัก แสดงว่าน่าจะเป็น ที่คานข้างนอกตัวรับน้ำมันเดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนครับ นี่ระเบียง ข้างนอกชั้น 3ชั้น 4ชั้น 3ชั้น 4อันนี้เป็นชั้น 4ชั้น 4แหมลืม ชั้น 4อันนั้นเป็นดาดฟ้าข้างบนนี้เห็นไหมปัญหาคือตรงนี้ ตรงนี้มันรั่วลงมาแล้วกระทบ มาตบตรงนี้แล้วก็ซึมแล้วก็เข้าไปตรงนี้ นี่แสดงว่าเข้าไปทางนี้ เข้าไปได้ไงวะ เคยแก้ปัญหาทีหนึ่งแล้วเมื่อก่อนตรงนี้ เคยแก้ปัญตรงนี้เคยแก้ปัญหาไปทีนึงแล้วด้วยการฉาบข้าง ยังรั่วเข้าไปอีก อันนี้ชั้น 4ชั้น 4ลงไปหาชั้น 3มันไต่เข้าไปได้ยังไง นี่ข้างบน รั่วยาวเลย เป็นแนวยาวเลย ดูปัญหาเกิดอีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ปัญหาคือตรงนี้แหละ แก้ปัญหาอีกแล้ว นี่พื้นบริเวณนี้น่าจะรั่วเนี่ยแตก ร้าวเป็นแนวยาว แตกร้าวเป็นแนวยาวทำให้เป็นลงข้างล่าง ตรงนี้บริเวณนี้ ตะไคร้เยอะ พื้นแตก ส่วน ตอนที่เขาเทดาดฟ้า ไม่ค่อยดี ไม่เป็นแนวน้ำไม่ลาด มีน้ำขังครับ เนี่ยพอน้ำขังแล้วมันก็ อีกอย่างหนึ่งอาจจะ ผสมปูน กันซึมไม่ดี เพราะว่าใช้ปูนบริษัท มาเป็นรถมา เนี่ยครับปัญหา ต้องมาจัดการตรงนี้เดี๋ยวให้ฝนหยุดแรงก่อนนะครับ อันนี้เพดานดาดฟ้านะครับเพดานดาดฟ้าที่มันรั่วซึม แล้วก็ไต่ลงมาตรงนี้ เนี่ยเคยแก้ปัญหาไปรอบนึงแล้วด้วยการเอาปูนมาโบกตอนแรกคิดว่ามันจะเข้าตรงนี้หรือว่ามันจะ ซึมรอบสอง ก็ไม่น่านะ ตรงนี้มันเป็นคานซึมเข้าไปข้างใน ไหนดูสิ ก็ไม่น่าจะซึมไป ต่อเนื่อง หรือว่าเป็นสองดองอยู่ เนี่ยน้ำมันซึมเข้าไป เดี๋ยวค่อยช่างมาดูแล้วกัน น้ำมันนอง น้ำมันนอง ดูสิ มันมายังไง โอ้โห โอ้โห อ๋อ มาจากตรงนั้น หยุดตึบๆเลยปูนซีเมนต์ ที่ รองพื้นแต่ละชั้นนะ เนี่ยถ้าน้ำแรงๆมันก็หยุดแต่ตัวนี้น้ำไม่แรงแล้วยังหยดอยู่แสดงว่าน้ำไหลต่อเนื่องลงมาจากชั้น4ลงมาที่คานชั้น3โอ้โหหนักหนาสาหัสกันอีกแล้วครับท่าน โอเค ทราบนี่ก็แจ้งช่างนะครับ